สวัสดีค่ะ พบกับครูแอนนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การสืบพันธุ์ของพืชค่ะ การสืบพันธุ์ของพืชนะคะ ก็จะแบ่งเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอกค่ะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอก พืชส่วนใหญ่นะคะ ก็เจริญเติบโตอยู่ตามธรรมชาติ สวนสาธารณะ สวนผลไม้ สระน้ำ หรือสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนนะคะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีดอกและรูปร่างสีที่ขนาดต่างๆกันนะคะ กลิ่นก็แตกต่างกันไปด้วย พืชเหล่านี้นะคะ เราเรียกว่าพืชดอกค่ะ เช่นต้นอะไรบ้าง ต้นมะม่วง มะพร้าว ถั่วเขียว มะละกอ มะเขือเทศ กุหลาบ ทานตะวัน และก็บัวค่ะ มาดูพืชดอกชนิดต่างๆกันนะคะ พืชดอกชนิดต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ดอกมะม่วง ดอกมะละกอ ดอกมะเขือเทศ ดอกทานตะวัน ดอกบัว ดอกกุหลาบ แต่ละดอกเป็นยังไงคะ สีดอกแตกต่างกัน รูปร่างลักษณะของดอกก็แตกต่างกันไปด้วยใช่ไหมคะ หากสังเกตบริเวณพืชที่มีดอกอยู่นะคะ ก็จะเจริญเติบโตตามธรรมชาติ จะพบด้วยต้นอ่อนต้นพืชเล็กๆ งอกตามเมล็ดพืชต่างๆนะคะ เช่นบริเวณใต้ต้นมะพร้าว เราจะพบต้นมะพร้าวอ่อนใช่ไหมคะ ที่งอกจากผลมะพร้าวหรือดอกมะพร้าวที่ร่วงออกมา ค่ะ ก็การเจริญเติบโตของต้นมะพร้าวใหม่ก็จะหมุนเวียนเป็นวัฏจักรของชีวิตพืชนะคะ ต้นอ่อนของพืชชนิดต่างๆค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ต้นอ่อนของต้นมะพร้าว เห็นไหมคะ งอกออกมาจากลูกมะพร้าว ต่อไปต้นอ่อนของต้นทานตะวัน เห็นไหมคะ งอกมาจากเมล็ดทานตะวัน ต้นอ่อนจากต้นถั่วแดง เห็นไหมคะ ก็ออกมาจากเมล็ดถั่วแดงนะคะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอกคือแบบแผนการเจริญเติบโต การสืบพันธุ์ของดอกเป็นการหมุนเวียนต่อเนื่องกันนะคะ พืชดอกจะหมุนเวียนการเจริญเติบโตเต็มที่ของดอก ซึ่งดอกจะทำหน้าที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืชค่ะ เป็นไงคะ วัฏจักรของพืช นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ เห็นไหมคะ พอต้นโตเต็มวัยก็กลายเป็นดอก เป็นผล แล้วก็กลับมาเป็นเมล็ด เป็นต้นอ่อนเหมือนเดิมค่ะ การสืบพันธุ์ของดอกนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นผลค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มะเขือเทศ มะเขือเทศ ผลของมะเขือเทศเกิดจากอะไร เกิดจากดอกค่ะ การเปลี่ยนแปลงของดอกกลายมาเป็น ผลค่ะ แล้วก็จะมีลูกที่สวยงามสีแดง การเปลี่ยนแปลงจากดอกเป็นผลทับทิมค่ะ จากดอกก่อนนะคะ แล้วก็กลายมาเป็นผลค่ะ แล้วก็กลายมาเป็นลูกสีแดงเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นพืช นะคะ เป็นเมล็ดที่สามารถงอกออกมาจากต้น ใหม่ได้ตามสภาพแวดล้อมนะคะ เช่นที่มีน้ำ มีความชื้น และมีวัสดุที่เพียงพอต่อการค้ำจุนของต้นไม้ เช่นอะไรบ้าง เช่นดินทราย ค่ะ ต้นอ่อนของพืชที่งอกมานะคะ ก็จะเริ่มแทงรากอ่อนนะคะ จากเมล็ดเป็นอันดับแรกเลย แล้วงอกออกมาเป็นลำต้นที่อ่อนนุ่ม และปลายยอดที่มีขนาดเล็ก สีเหลืองอ่อน จนถึงสีเขียวอ่อนนะคะ เมื่อต้นอ่อนเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ต้นก็จะลำต้นตรงแข็งแรง ขยายใบ สีเข้มขึ้น มีรูปร่างลักษณะเหมือนใบที่มีการเจริญเติบโตค่ะ เริ่มออกดอก ออกผล ซึ่งมีในภายเมล็ดนะคะ ก็สามารถเจริญเติบโตและหมุนเวียนกันเลย ต่อเนื่องกันไป เขาเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกค่ะ ค่ะ มาดูนะคะ เอ๊ะ เสียงอะไรเอ่ย <laughs> เมล็ดถั่วแดง เห็นไหมคะ เมล็ดถั่วแดง กลายมาเป็นราก เห็นรากออกมานะคะ รากอ่อน แล้วก็มีรากออกมาเลย เยอะแยะมากมายนะคะ โตลักษณะก็จะมีเปลือกเริ่มจะหลุดออกมาจาก แล้วก็เป็นต้นอ่อนขึ้นมานะคะ จากต้นอ่อนก็จะมีใบค่ะ แตกใบออกไป แล้วก็เจริญเติบโตเป็นใบสีเขียวเข้มขึ้นนะคะ เมล็ดถั่วแดงก็กำลังงอกออกไปเป็นต้นอ่อนค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่2 เรื่องอะไรเอ่ยเด็กๆ เรื่องการสืบพันธุ์ของพืชนะคะ ในชั่วโมงต่อไปนะคะ คุณครูนะคะ ก็จะให้นักเรียนทดลองค่ะ โดยการปลูกต้นนันถั่วเขียวกันนะคะ แล้วเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ